สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างมีความสุขสมบูรณ์ดีนะคะทำอะไรค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะยกเว้นบางเรื่องเท่านั้นนะคะในด้านของการงานค่ะไพ่ใบแรกนะคะเก้าถ้วยค่ะไพ่ใบที่สองค่ะราชินีถือเหรียญค่ะไพ่ใบที่สามค่ะเจ็ดไม้เท้านะคะบ่งบอกว่าการงานของท่านค่ะค่อนข้างที่จะ มีความพึงพอใจในตำแหน่งที่ได้รับหรือหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีงานค่อนข้างมากก็ตามแต่ท่านก็รู้สึกว่าทำแล้วท่านก็รู้สึกยังคงมีความสุขกับงานที่ทำนะคะในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันเสาร์ไพ่ใบแรกนะคะเดอะซันค่ะไพ่ใบที่สองสองเหรียญค่ะไพ่ใบที่สามราชินีถือถ้วยนะคะบ่งบอกว่าการเงินของท่านในสัปดาห์นี้ค่ะถึงแม้จะมีเข้ามานะคะแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องหมุนเงินนะคะใช้จ่ายอยู่เช่นเดียวกันนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของ ความรักค่ะของคนโสดและก็คนมีคู่แล้วนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะไพ่ใบแรกนะคะเก้าเหรียญค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ Judgment ค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะบ่งบอกว่าความรักของคนมีคู่สัปดาห์นี้ค่อนข้างสุขสมบูรณ์ดีนะคะมีความสุขอาจจะมีเกณฑ์ที่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ตั้งครรภ์ด้วยก็ได้หรือมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะก็อย่างเช่นว่าการสร้างครอบครัวนะคะหรือมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะหรือบางท่านค่ะสำหรับคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักที่ถูกตาต้องใจนะคะเป็นรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ในด้านของโชคลาภค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้หนึ่งไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ จากความฝันของท่านนะคะ แล้วก็เลขที่เราค่ะซื้อมานานนะคะหรือมั่นใจแล้วฉันจะซื้อแต่ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกได้เช่นเดียวกันนะคะค่อนข้างมีโชคในเรื่องของการ เสี่ยงโชคอยู่พอสมควรนะคะสำหรับคนวันเสาร์ค่ะในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะไพ่ใบที่สองสี่เหรียญค่ะไพ่ใบที่สามอัศวินถือไม้เท้าค่ะบ่งบอกว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะค่อนข้างที่จะ สำหรับคนวันเสาร์เนาะค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลคิดมากในเรื่องของการเงินและก็การงานนะคะแต่หมอบอกบอกได้เลยค่ะโดยรวมถือว่าดีนะคะอย่าอย่าวิตกไปเลยเนาะอาจจะทำให้สุขภาพของเราแย่ได้นะคะ ในด้านของการเงินหมอมองว่า โดยรวมนะคะการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีรายจ่ายที่มากมากยังไงก็ตามนะคะแต่ก็ยังมีเงินพอที่จะใช้จ่ายอยู่นะคะไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะหรือบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางที่ไปทำงานนะคะบ้านกับที่ทำงานค่อนข้างไกลนะคะอาจจะเสียในเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปก็ได้นะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะหมอมองว่าค่อนข้างแข็งแรงดีนะคะเพราะว่าสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะคะอาจจะมีในเรื่องของน้ำหนักขึ้นได้หรือโรคอ้วนนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะการทำนายวันนี้หากผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ